สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำไดงักกุ อิโมะค่ะ ไดงักกุ อิโมะนะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นชนิดหนึ่งนะคะ ที่มักจะทำทานกันในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็ทำทานเป็นของว่างค่ะ เป็นของทานเล่นนะคะ เมนูนี้เด็กๆจะชอบทานมากเลยค่ะ เพราะว่าจะมีรสหวานนะคะ วัตถุดิบหลักนะคะ ก็คือมันเทศนะคะ วันนี้กบได้มันเทศมาหัวหนึ่งนะคะ หัวขนาดกำลังพอดีนะคะ หัวนี้ซื้อมาในราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เยนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ราคาประมาณ ห้าสิบ บาทนะคะ ห้าสิบหกสิบ บาทนะคะ มันเทศหัวนี้นะคะ หนักประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็เอามันเทศไปล้างนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปในน้ำนะคะ นิดนึง เดี๋ยวเราจะเอา มันเทศนะคะ ที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ ลงไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเปลือกนะคะ มันเทศก็จะปอกเปลือกก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านกบก็จะทานทั้งเปลือกนะคะ ค่ะ หั่นมันเทศนะคะ เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ จะหั่นตามยาวหรือว่าจะหั่นตามขวางเป็นชิ้นยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ ส่วนเปลือกนะคะ ที่มีสีดำๆ หรือว่ามีรอยแมลงเจาะกบก็จะ ปอกทิ้งนะคะ จะหั่นทิ้งไปนะคะ เสร็จแล้วกบก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เด็กๆทานง่ายนะคะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็แช่ไว้ในน้ำ เกลือนะคะ สักพักหนึ่งค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาปรุงน้ำซอสกันนะคะ วันนี้กบจะปรุงน้ำซอสด้วยน้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะนะคะ มิริน สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็โชยุครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ความจริงนะคะ สูตรไดงากุอิโมะจริงๆ เขาจะไม่ใส่โชยุนะคะ แต่กบต้องการให้มันมีสีสวยนะคะ แล้วก็อยากจะได้กลิ่นหอมของโชยุนะคะ ก็จะใส่ลงไป แล้วก็ความเค็มนะคะ ของโชยุนิดนึงนะคะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ซอสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ค่ะ ต่อไปเรามาจัดการมันเทศกันต่อนะคะ มันเทศที่แช่น้ำไว้กบก็เทน้ำทิ้งแล้วก็สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็จะเอาใส่ในจานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไมโครเวฟค่ะ ความจริงเมนูนี้นะคะ เขาจะต้องทอดมันด้วยน้ำมันที่ร้อนนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันเยอะนะคะ แต่วันนี้เราจะ ใช้วิธีเอาเข้าไมโครเวฟแทนนะคะ เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เวฟที่ หกร้อย วัตต์นะคะ ประมาณ กดผิดนะคะ ต้องขอโทษด้วยประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ แล้วแต่ความแรงของไมโครเวฟแต่ละบ้านนะคะ ให้เพื่อนๆลอง กะกันดูนะคะ แต่เครื่องที่บ้านกบประมาณ สี่ นาทีนะคะ ค่ะ มันเทศสุกได้ที่แล้วนะคะ เอาออกมาวางไว้ข้างนอกนะคะ รอให้มันเทศ คลายความร้อนออกนะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่นะคะ ซับน้ำออกให้แห้งนะคะ ทีนี้เรามาเตรียมทอดมันเทศกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ อย่างที่บอกนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้น้ำมันน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มันเทศนะคะ ลงไป ทอดในกระทะได้เลยค่ะ ทอดจนมันเทศนะคะ มีสีเหลือง ออกเกรียมๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ มันเทศเกรียมจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักออกพักไว้นะคะ กระทะใบเดิมนะคะ ที่เราทอดมันเมื่อกี้นะคะ เอาน้ำซอสที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปเคี่ยวค่ะ เคี่ยวจนน้ำซอสเดือดนะคะ แล้วก็เอามันค่ะใส่ลงไปในน้ำซอสนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ น้ำซอสคลุกเคล้าจนทั่วมันแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ สุดท้ายนะคะโรยด้วยงาดำค่ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไดงากุอิโมะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ แล้วในช่วงเทศกาลกินเจนี้นะคะ เมนูนี้ก็ยังสามารถทำทานกันได้นะคะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงต้องห้ามนะคะ สำหรับคนที่ทานเจนะคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ